ทักทายทักใจนะครับวันนี้มาอธิบายให้ฟังนะครับว่าสายไอ น้ำมัน สายระบายไอน้ำมันนะครับ มีไว้ทำไม มีไว้ก็คือ มันเหมือนกับน้ำมันนะครับที่อยู่ในห้องเครื่องนะครับที่มันเดือดหรืออะไรเงี้ยมันก็จะซึมออกมานะครับมันก็จะไหลไปกองอยู่ตรงนั้นหรือว่าน้ำมันเครื่องที่เราเติมลงไปครับมันล้นมันก็ออกมารูนั้นเหมือนกันออกมาทางนั้นเหมือนกันนะครับอันนี้คืออาการปกติกับสมมติวาล์วไอดีรั่วหรืออะไรมันซึมออกมามันก็จะลงไปตรงนั้นอีกนะครับก็คือมันหลายๆอย่างรวมกันคือแต่ว่าถ้ามันมีมากเกินไปไม่ดี คือปกติแล้วเป็นปีๆนะครับมันถึงจะออกมาแบบโหเยอะแต่ว่าจริงๆแล้วเปิดจุกทิ้งก็ได้นะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรพิสดารนะครับแต่ว่าถ้ามันแบบโหแป๊บๆเต็มแป๊บๆเต็มอย่างนี้ต้องเข้าศูนย์นะครับ จริงๆมันก็คือไว้ระบายพวก จากฝาสูบครับ ไม่ให้ลงไปที่ห้องเครื่องไม่ให้ลงไปที่ หัวเทียนรวมถึงย้อนไปที่หัวฉีดนะครับหลักๆแล้วก็ไม่มีอะไรประมาณนั้นเราสามารถปล่อยทิ้งได้เลยก็คือถ้ามัน รู้ว่ามันเยอะก็ปล่อยทิ้งก็ดึงจุกดำๆครับออกแล้วก็เสียบกลับไปเหมือนเดิมแต่ถ้ามันล้นมากๆมันเยอะมาก เข้าศูนย์ดีกว่าครับให้ศูนย์เขาเช็คก็จะดีที่สุดนะครับโอเคก็มาบอกเพื่อนๆประมาณนี้นะครับครับ